สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับผม ตอนนี้เกิดปัญหาใหญ่แล้วครับ กำลังจะเดินทางไป
เอาเปิดไมค์ให้แน่นะ
อำเภอบัวใหญ่ครับ อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมา จะไปร่วม ขบวนรถบรรทุกสายบุญแต่ว่าเกิดขัดข้องทางเทคนิค พอดีเมื่อวานไปที่อำเภอ ไปเอาเจ้าล็อกกี้กลับมานะครับจากอำเภอกระสังบุรีรัมย์ พอ พอขาไปเนี่ย ก็มี เอฟ ซี นะครับทักท้วง เข้ามาทางไลฟ์สดของช่องวุ้นเส้นสายมัน ว่า ทำไมรถมันเสียงดังผิดปกติเออเราก็ก่อนหน้านั้นเราก็คุยกันเนี่ย
คันแม่นว่า เอฟ ซี บ่ท้วงก็เลยสิบ่ได้เฮ็ดโดย
เออเราก็เลย ไปไปเช็ค
ไลฟ์สดในช่อง YouTube เนาะ
ไปแวะ
เอฟ ซี ว่าเสียงหยังดังแท้ว่าซั่น
ไปแวะร้านซ่อม เช็คดู ช่างก็บอกลูกปืน ทีแรกก็นึกว่าลูกปืนล้อ ก็เช็คดูแล้วไม่มี เป็นที่ลูกปืนไดชาร์จ ลูกปืนไดชาร์จมัน มันโดนน้ำแล้วมันหอน ก็เลยเปลี่ยนลูกปืนไดชาร์จพอเปลี่ยนลูกปืนไดชาร์จเสร็จปั๊บ ทีนี้ไดไม่ชาร์จไดไม่ชาร์จก็วิ่งไปร้านไดที่ สี่แยกละกาอำเภอกระสัง ทำจนถึงสองทุ่มครับ กลับมาถึงบ้านครับ ปากทางเข้าหมู่บ้านเลย เสียงสายพาน ถูกับห้องเครื่อง เสียงดังอย่างแรงเลย ก็ขับเข้าบ้าน จอดที่บ้าน พอเช้ามานี่ ก็ให้ ทางด้านของอาณาจักรประดับยนต์ครับ มา มาดูแลแต่เช้าเลย ตอนนี้นายช่าง อาณาจักรประดับยนต์เอารถตู้มามาคนเดียว แล้วก็ อีกปัญหาหนึ่งครับผม เจ้ามือถือเครื่อง Oppo เอ เก้าสอง ของผมเนี่ย พอช่างมาถึงผมกำลังจะเอาเครื่องนี้ ถ่ายวิดีโอ ปรากฏว่าครับ อย่างที่เห็นครับ ภาพหน้าจอค้างอยู่อย่างนี้เลยไม่รู้ทำยังไงเนี่ย กดอะไรก็ไม่ไปไหนสัมผัสไม่ได้เลยครับค้างอยู่อย่างนี้นี่ ชั่วโมงหนึ่งแล้วเนี่ย ก็เลยว่าจะเอาไปเข้าร้านอีกเนี่ยโอ้ อ่าผมยังพูดไม่จบเรื่องไดไดชาร์จ
เดี๋ยวมันมากเลยติ
อ่าทีนี้ พอพอเช็คเรื่องระบบไฟ ว่าทำไมมันทำไมมันไม่ชาร์จนะครับ
ว้ายลูกชาย เอาลูกชายมานั่งสิ
แล้วทีนี้ ช่างก็บอกว่า
แม่อยากเลิกสู
อ่าพวกระบบคันเอาท์อะไรใน ระบบไดชาร์จเนี่ยมันเสียยกลูกใหม่ ลูกเก่าอยู่นี่ครับ นี่ลูกเก่า ไอ้ที่อยู่นู่นลูกใหม่ซึ่งขามันใหญ่กว่าเดิม ตอนนี้ช่างก็กำลังแปลงโฉมอยู่ สวัสดีครับ
ครับ
ได้อะไรนี่
ได้เลยเอ้า เฮ้ยหายไปแฮท อ่ะ
ฮะ
ไม่อะไร
เอาของไว้เขา
โอ้
อะไรเอ่ยอะไร
ของเล่นใหม่ของเรามาแล้ว
อ๋อ อ๋อ
ลองมั้ง
เอาไปใส่
หืม
เอาไปใส่
อันนี้อันนี้ไฟเท่าไหร่ก่อนเนี่ย
สิบสองครับ
สิบสองบ่
ครับ
เจ้าร่องให้เพิ่งนี่นั่นนะ
นี่นี่นี่ไอ้นั่นนี่
เอาเดี๋ยวมาฟังเสียงกัน พร้อมกันเลยโอ้นี่มาได้จังหวะพอดีครับ
เอาว่างก็สิเจอ
เดี๋ยวเดี๋ยว มันเสร็จหรือเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวเขา
เออนั่นแหละ นี่นี่มันกาวในตัว
โอ้โห เป็นไงครับดังสนั่นเลย
แล้วข้อมูลอะไรมา
ฮะ
ไม่ว่าใส่
ซื้อเครื่องกงมาอ๋อเบอร์หกครับ
อันนี้เบอร์ใดก่อนนี่ เบอร์หก
เหมือนบอกว่า เบอร์เบอร์หกครับ
เออเบอร์หกตัวนี้เป็นหวอเบอร์หกครับ
สิบห้าเอง
อ๋ออยู่อยู่กรุงเทพไหม
ครับ
สุดยอดเลย
ของเซ่ไปดิ
ฮะ
ของเซ่อะ
ของผมใส่เบอร์เจ็ด
มีจักตัวมีอีกบ่นี่
โอ้ไม่เพียบของผมใส่เบอร์เจ็ดสองศูนย์ฮะ
ตัวจังหวัด ตัวจังหวัด
โต๊ะสี่พัน
อืมโอ้โหเอาเหลืองเรียนอยู่อ่ะ
ถือได้สี่พันไหม
นี่เขา
ถ้าไอ้น้อยๆขี่รถมันบ่นอนนะเกียร์ขี่รถมันรับแป๊บเดียวมันรับ
อ๋อ นี่อาเสียใหญ่เอา เอาของเล่นมาให้ใหม่ หัวเบอร์หกครับ ต่อไปเราจะลั่นให้ดู
เราจะลั่นนะ เดี๋ยวเป็นสี
เสียแอด
ไปแล้วครับเสียแอด เอาหวอมาส่ง
เสียงดีปะ
โอ้เสียงดังสนั่นเลย อาณาจักรยังต้องปิดหูน่ะคิดดูสิ
ลูกชายนอนหลับแล้วบ่ได้ลงมา
อืม
บ่ได้แท้บ้านเดียวกันโอ้โหจักกัน
บาทเดียวกัน
บ้านเดียวกันติ
อ่าส่วนฝั่งนี้ครับก็กำลังประกอบอยู่ วันนี้เรามีของเล่นใหม่มาเด้อพี่น้อง
แต่ว่า ส่วนมากมันไปอยู่กรุงเทพ
แม่มันไปเฮ็ดงานขับรถ
พ่อแม่เขาไอ้พ่อเขาก็
เขาก็แม่มันเลิก
พ่อมันเสีย
เป็นวอเบอร์หกนะครับ
เลิกกันก่อนเลิกกันก่อนเมียก็เอาคนในก็บ้านละ
เอาติ
ไม่อยากบอก
วอเบอร์หก
ได้ยินแต่เขาเจ้าว่า
โอ้เสียงดังสนั่นเลยเมื่อกี้
ถือใจหลายเนาะ
แม่
ต่อไปครับ
แม่มันคือไม่ได้กัน
เจอหน้าใครครับลั่นใส่อย่างเดียว
เอาครับ
ขนาดเมื่อกี้ลองข้างบ้านเนี่ย ข้างข้างบ้านแทบจะเป็นลมครับ
แต่ว่าสิโอนให้มันก่อนอยู่ดอก
เออโอนค่าน้ำมันให้เพิ่นเนี่ย
เฮ็ดโต สิโอนค่าน้ำมันให้อยู่จักสองพันเอาไว้จักสองพัน บ่ต้องนี่
หู หูแรงอะไรแล้ววันนี้
จังหวะลุงลุงลุงหัวมันแล่นเชียงกงเลย
<laughs> เฮ้ยเอาละหู
มันแล้วใช่ของสิ
เออพ่อจะ คิดเห็นมองที่ไปเปิดร้านขายอะไรอยู่แค่ตรงแล้วบัดนี้
มามามา
เนาะอยากมีเงินเด้ ร้านหนึ่งเปิดก็เปิดซื่อๆแหม
แต่ว่าเฮ็ดเว้าก็เว้าเถอะ แค่ดงนี่เฮ็ด พวกพวกนี้บ่ค่อย work
แม่นบ่
แม่นครับคนแค่ดงแถวบ้านเฮามันขี้ที่หัวสูงตัว
<laughs> คิดดีว่าสูงมาที
พี่พี่มักม่วน
เออเอาตรงๆเลยตัว
<laughs>
เป็นเรื่องตัว บ่เห็นนี่มันบ่ค่อยมีหยังเจริญอิหยังมากมายเลยแคนดง
อืม นี่ครับอาณาจักรประดับยนต์บริการถึงบ้านครับเบอร์โทรตามนี้เลย
แต่ก่อนเพิ่นว่า เห็นบ่แต่ก่อนเห็นบ่พวกร้านประดับยนต์เปิดอยู่แคนดงก็บ่ work อะทั้งๆที่บ่ค่อยมีเด้ร้านบ่มี
จ้ะ
เปิดได้ก็บ่ work
ตอนนี้เวลาเท่าไหร่แล้ววุ้น
ไม่ต้องถามบอกเวลาน่ะมันไปไม่ทันหรอก
ทันแปดโมง
เดี๋ยวแล้วนี่โอ้ยเดี๋ยวน็อตตัวเดียวนี่มันคิด ตรงแท็กซี่อยู่นี่
ตอนนี้เวลา
ทันเวลาทันเวลาก็เป็น
แปดนาฬิกาครับตรงเลย
นี่ล่ะมาให้เจ้าพี่
เวลาของการถ่ายทำผมตอนนี้
บ่เสีย
มากตัวสอบ
ซึ่งผมก็แต่งตัวอย่างรอแล้วนี่
กระดาษงูรถแถวอยู่ในสร้างหลายหลายแล้วมีปัญหาอย่างเกี่ยว
เตรียมตัวจะไปแล้ว
บ่เสียใจแหมมันเป็นจั่งใดดอก
นี่มันจะพูด
แต่ว่ารถเกิดขัดข้อง
บ่เคยเฮ็ดแม่นบ่
ทางเทคนิคครับ
หมอเสียใจนี่เราสบายใจ
มันมันมันบอกกันได้นะมัน
แม่นอันนี้แล้วเลยสิไปเว้าหยังนำเขาได้แม่นบ่
แม่นเขาเฮ็ดไปแล้วก็แล้วแล้วบ่ทราบ
เขาเฮ็ดให้แล้วเจ้าคิดว่าเขาได้ก็คือผิดแม่นบ่ล่ะ
อ่ะเดี๋ยวผมขอตัวเข้าห้องน้ำห้องท่าก่อนนะครับผม ยังไง
อันนี้บ่เอาไปให้
ถ้าช่างทำเสร็จแล้วก็ไปเจอกันที่อำเภอบัวใหญ่นะครับ สวัสดีครับ